มงคลชีวิตมูลนิธิโอเคไลฟ์ถือฤกษ์ดีจัดพิธีครอบครูพระพิราพครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี 2567 พร้อมพิธีพุทธาภิเษกเครื่องประดับอวตารในคอนเซปต์เสกให้สวย ผ่านพ้นไปอย่างยิ่งใหญ่และถือเป็นมหามงคลแก่ทุกท่านที่เข้าร่วมพิธีครอบครูพระพิราพในครั้งนี้อย่างที่สุด โดยได้รับเกียรติจากคุณธนอาจตรีทิติทัน ประธานมูลนิธิโอเคไลฟ์ได้ถือฤกษ์งามยามดีวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 จัดพิธีครอบครูพระพิราพเทพอสูรและมหาเทพผู้ทรงฤทธิ์ครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี 2567 ณ หอศิลป์วังหน้า โดยพ่อครูสมบัติแก้วสุจริตเป็นผู้ประกอบพิธี พร้อมด้วยพระเกจิดัง 5 รูปจากทั่วทุกภาคทั่วไทย โดยพิธีในช่วงเช้าเป็นการครอบเศียรพระพิราพมหาเทพผู้ทรงฤทธิ์ผู้ที่คอยประทานโชคลาภความสุขความปรารถนาสูงสุด ส่วนพิธีช่วงบ่ายเป็นพิธีพุทธาภิเษกเสริมบารมีให้กับเครื่องประดับแบรนด์อวตารนำโดยคุณสัตพรธนวรรักษ์ CEO บริษัทอวตารอินเตอร์จำกัด พร้อมด้วยคุณขวัญชัยโหมดประดิษฐ์ CEO บริษัทแกนเอสตาจำกัด รวมโดยดาราพิธีกรสาวหนุ่ยสุจิราเข้าร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วยเช่นกัน
วันนี้นะคะช่วงเช้าอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะคะ ก็จะเป็นพิธีบวงสรวง แล้วก็พิธีครอบครูนะคะ ก็คือครอบเศียรพระพิราพ ซึ่งเราก็ เน้นในเรื่องของพระพิราพเป็นแกนหลักค่ะ ส่วนพิธีในช่วงบ่ายเนี่ยค่ะเป็นพิธีพุทธาภิเษกนะคะ เป็นการเสริมบารมีเสริมความมั่นใจนะคะ เสริมบารมีให้กับ เครื่องประดับของแบรนด์อวตารค่ะ ก็จะมีเกจิพระเกจิอาจารย์นะคะ5รูปมาช่วยกันในเรื่องของพุทธาภิเษกในวันนี้ค่ะ
พระเกจิอาจารย์นี่มาจากทั่วประเทศเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มาจากทั้งเหนือใต้ค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นพระพิราพ
ทำไมถึงต้องเป็นพระพิราพ
จริงๆแล้วพระพิราพ <laughs> เดี๋ยวช่วยแล้วกัน
คือจริงๆแล้วไม่เข้าใจความหมายว่าทำไมถึง
อ๋อคือถ้าพูดถึงพระพิราพเนี่ยค่ะถ้าพูดถึง ครูผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่จะประสิทธิ์ประสาทวิชาทางด้านนาฏศิลป์ดนตรีอ่ะหลายๆคนอาจจะนึกถึงแต่องค์พระพิฆเนศเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในศาสตร์ของทางด้านนาฏศิลป์เนี่ยนะคะแล้วก็ศิลปะวิชาเนี่ยจริงๆมีอีกองค์หนึ่งที่ทางพวกเราที่เป็นสายการแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะนับถือกันก็คือองค์พ่อพระพิราพด้วยนั่นเองค่ะแล้วด้วยความที่ท่านเป็นยักษ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านจริงๆท่านก็มีฤทธิ์ในด้านของการแบบว่าปราบปรามสิ่งไม่ดีนอกจากที่ท่านจะให้คุณ ทางด้านของการประสิทธิ์ประสาทวิชาด้านศิลปะนาฏศิลป์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะจริงๆแล้วท่านเป็นอีกปางหนึ่งขององค์พระศิวะด้วย
เป็นอวตารร่างพระศิวะค่ะ
จริงๆนี้มาแล้วเป็นไงพิธียิ่งใหญ่
ค่ะ
เออมันมีอะไรบ้างครับในช่วงเช้าพิธี
ในช่วงเช้าก็จะเป็นการครอบเศียรค่ะ ก็จะเป็นการครอบเศียรพระพิราพนะคะ ให้กับลูกศิษย์แล้วก็คนที่มาร่วมงานค่ะ ก็ได้มีโอกาสได้ครอบเศียรแล้วก็เหมือนได้เป็นลูกศิษย์พระพิราพ คราวนี้พอเราเป็นลูกศิษย์พระพิราพเนี่ยก็เหมือนว่าเราก็จะมีความ มั่นใจสบายใจ เพราะว่าพระพิราพอะค่ะท่านเป็นมหาเทพแห่งการทำลายล้างอยู่แล้ว แต่ทำลายล้างตรงนี้คือการทำลายล้างสิ่งไม่ดี ทำลายล้างความทุกข์ ไม่ว่าคุณจะทุกข์เรื่องอะไร มีความทุกข์ในด้านไหน ถ้าเราเป็นลูกศิษย์ท่านเนี่ยท่านก็จะทำลายตรงนั้นให้เรา แล้วก็ช่วยปัดเป่านะคะ สิ่งไม่ดีต่างๆออกจากชีวิตเรา แล้วก็เสริมสร้างสิ่งดีๆ แล้วก็ให้ความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆแก่ชีวิตเราค่ะ
อืมแล้วถัดมาในพิธีบ่าย
มีเทคนิคในการ มีเทคนิคในการบูชาพระพิราพไหมคะว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่ามีไว้ในครอบครองจะต้องบูชายังไงเพื่อที่ให้มันเกิดความปังความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็โดยส่วนใหญ่นะคะ คือพระพิราพเนี่ยสามารถบูชาของดิบได้ ยกตัวอย่างเช่นไข่ดิบอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถบูชาได้ หรือว่าถ้าจะบูชาด้วยดอกไม้ก็ได้นะคะ ดอกไม้พวงมาลัย ดอกไม้5สีก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด แล้วก็โดยทั่วไปก็บูชาใกล้เคียงกับองค์เทพองค์อื่นค่ะ เพียงแต่ว่ามีในเรื่องของดิบตรงเนี้ยที่สามารถบูชาท่านได้ด้วยค่ะ
มีเคล็ดลับในการขอพรไหมคะ
อ่า
เคล็ดลับในการขอพรสำหรับตัวพึ่งเองนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยค่ะ เราก็ต้องมีความศรัทธาในตัวท่านนะคะ นับถือท่านศรัทธาในตัวท่าน แล้วก็เวลาเราอย่างตัวพึ่งเองเนี่ยเวลาเรารู้สึกไม่สบายใจ หรือเรามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นปัญหาค่ะ เราก็จะเหมือนไปคุยกับท่านไปบอกท่าน แล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยช่วยให้พรเรานะคะ ช่วยปัดเป่าให้เรา ซึ่งก็ต้องบอกว่าก็สำเร็จหลายครั้งเยอะมากๆค่ะที่เรามีโอกาสตรงนี้ ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้เรารู้สึกศรัทธาท่านจริงๆ เพราะว่าเราเจอเหตุการณ์หลายๆอย่างกับตัวเองค่ะ
อืมอยากจะให้แนะนำถ้าคนไหนจะเริ่มบูชาท่านต้องเริ่มจากอะไรก่อนเพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าถ้าพูดก็คือเป็นองค์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ จริงๆพระพิราพไม่ได้เป็นองค์ใหม่ค่ะ จริงๆพระพิราพแบบอย่างที่คุณนุ้ยพูด
ส่วนใหญ่จะอยู่ในวงนาฏศิลป์มากกว่าใช่ที่จะรู้จักอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ใช่ ท่านเป็นบรมเนาะบรมครูของนาฏศิลป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ถืออาจจะไม่ได้เห็นท่านบ่อยอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในสายนาฏศิลป์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนก็จะเข้าใจว่าแบบเอ๊ะท่านเป็นยักษ์ยักษ์เหมือนยักษ์
ทศกัณฐ์
ยักษ์ อะไรอย่างนี้หรือเปล่าค่ะ จริงๆแล้วท่านเนี่ย ท่านเป็นเทพอสูรนะคะ ก็คือท่านเป็นพระศิวะที่อวตารในปางดุก็เลยเป็นหน้ายักษ์นะคะ เป็นเหมือนหน้ายักษ์ก็คือเป็นองค์พระพิราพเนี่ยค่ะสำหรับใครที่สนใจอะค่ะ อย่างแรกเลยก็อาจจะหาข้อมูลท่านก่อนนะคะ ลองศึกษาดูว่าเราศึกษาท่านแล้วเรารู้สึกศรัทธา รู้สึกเชื่อ รู้สึกอยากไหว้ท่านหรือเปล่าค่ะ หลังจากนั้นก็อาจจะลองไปตามสถานที่ที่มีเศียรท่านหรือว่ามีองค์ท่านอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นในเบื้องต้นที่ลองดูได้ค่ะ
สำหรับพี่นุ้ยเองวันนี้ได้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
คือจริงๆจะบอกว่าเป็นทางสายเนี่ยนุ้ยตั้งแต่เรียนธรรมศาสตร์แล้วนะคะก็อยู่ข้างๆนี้เองก็ได้โอกาสจากพ่อครูที่นี่เนี่ยแหละค่ะที่
บรรยากาศ
ไปครอบครูให้บ่อยๆสำหรับตัวเราเองในสายของการทำการแสดงศิลปะต่างๆเนี่ยนะคะก็จะเหมือนกับเวลาที่ทุกครั้งที่จะมาครอบครูเนี่ยก็คือมาเพิ่มพลังมาขอพรจากครูบาอาจารย์ให้มาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเราเนี่ยให้ได้เวลาที่เรามีโอกาสได้ทำงานแล้วเนี่ยงานที่เราออกมาเนี่ยทำให้ได้สมดั่งใจนะคะทำให้สามารถที่จะทำงานออกมาแล้วสำเร็จลุล่วงอะไรอย่างเงี้ยขอกำลังใจจากท่านเหมือนทุกๆครั้งที่หลายๆคนที่เวลาแบบอย่างพวกเราเนี่ยคนในวงการบันเทิงเนี่ยเราจะขานพระนามของ องค์พ่อพระพิฆเนศอย่างเงี้ยก่อนขึ้นเวทีก็เช่นเดียวกันแต่ว่าเวลาอย่างนุ้ยอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่เราครอบเศียรของครูเนี่ยหลายๆองค์หนึ่งในนั้นก็มีองค์พระพิราพด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมาร่วมงานในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ณตรงนี้ด้วยเพราะว่าโดยปกติเองเนี่ยจริงๆก็อยู่ธรรมศาสตร์มาเนอะยังไม่มีโอกาสเข้ามาร่วมพิธีใหญ่ขนาดนี้ณสถานที่แห่งนี้เลยแล้วก็วันนี้ก็ได้กราบ พระเกจิอาจารย์หลายๆองค์ที่แบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสไปกราบท่านไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถือได้ว่ามาร่วมงานมงคลแบบว่าเป็นพิธีที่แบบยิ่งใหญ่อีกพิธีหนึ่งนะคะสำหรับตัวนุ้ยก็รู้สึกว่าวิดีใจมากๆเลยก็เลยชวนเนี่ยแหละค่ะสามีมาด้วยเนอะเวลาเราทำกรรมดีอะไรเราก็ต้องชวน
อืม
กันมา
อ๋อจ้ะ
ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้คุณพึ่งฝากว่าเครื่องประดับส่วนใครสนใจอะไรยังไงบ้าง
<laughs>
ค่ะก็สำหรับแบรนด์อวตารนะคะก็จริงๆแบรนด์อวตารอาจจะขอเล่านิดนึงนะคะแบรนด์อวตารเกิดมาจากด้วยความที่พึ่งเนี่ยเป็นคนที่ชอบสวมใส่เครื่องประดับทุกชนิดนะคะแต่ว่าเราเนี่ยก็รู้สึกว่าบางทีเนี่ยเราเป็นเอาง่ายเราเป็นคนสายมูเป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องของศาสนาเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์การบูชาองค์เทพต่างๆนะคะเรามีความเชื่อตรงนี้อยู่แล้วเราก็เลยอยากจะผนวกสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันเพราะว่าบางทีที่เราอาจจะได้เครื่องรางของขลังอะไรเงี้ยค่ะจากครูบาอาจารย์บางทีก็อาจจะไม่ได้เหมาะในการใส่ทุกโอกาสอย่างเช่นสายสิญจน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะแต่คำว่าเครื่องประดับเนี่ยมันสามารถใส่ได้ทุกโอกาสเลยแค่ว่าเราจะหยิบจับชิ้นไหนมาใส่ค่ะก็เลยเป็นที่มาของแบรนด์อวตารที่เราจะอยากให้เครื่องประดับเนี่ยสวยด้วยแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเพราะฉะนั้นในแบรนด์อวตารเองเนี่ยนอกจากความสวยของเครื่องประดับที่เราคิดว่าที่เราสรรสร้างออกมาแล้วเนี่ยเราใส่ใจในทุกรายละเอียดนะคะเราปราณีตในทุกขั้นตอนตั้งแต่การออกแบบจนไปถึงมวลสารที่ใช้เราก็ใช้มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะว่าเพิ่งว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยค่ะจนไปถึงพิธีพุทธาภิเษกหลังจากตอนเครื่องประดับออกมาแล้วเราก็มีการทำพิธีพุทธาภิเษกโดยพระอาจารย์โดยเกจินะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มั่นใจได้เลยว่าคนที่ได้เครื่องประดับของแบรนด์อวตารไปใส่เนี่ยก็จะได้ใส่ได้อย่างมั่นใจ แล้วก็รู้สึกว่าใส่แล้วแบบคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบสโลแกนของเราเลยค่ะเสกให้สวยค่ะ